ในการตัดสินใจเช่นวิญญูชนโดยทั่วไปเช่นที่เราเป็นปุถุชนธรรมดาวิญญูชนเนี่ยไอ้4 วินาทีที่เราไปกากบาท นั่นคือเราบอกแล้ว ว่าจริยธรรมคนนี้เนี่ย มันโอเคพอเฮ้ยคนอเมริกันเขาไปเลือกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เป็นคนประธานาธิบดีคนต่อไปเนี่ยถ้าเขาเลือกเป็นเช่นนั้นเนี่ย ก็เพราะว่าเขาประเมินแล้วว่า จริยธรรมทรัมป์เนี่ยไม่ได้ดีนักดีหนา บกพร่องทางจริยธรรมด้วยซ้ำแต่ว่า ในด้านอื่น เขาตอบสนองในเชิงนโยบายต่อผู้ซึ่งใช้สิทธิเลือกตั้ง ประชาชนเขาชั่งน้ำหนักแล้ว วิญญูชนประชาชนโดยทั่วไปทุกคน10 กว่าล้านคนที่เขาใช้สิทธิ์อ่ะ เขาดูแล้วว่าเฮ้ยเลือกก้าวไกลเนี่ย ประเทศ พัฒนาขึ้น เขาตัดสินใจไปแล้ว เขาตัดสินใจไปแล้วทางจริยธรรม สิทธิ์ของประชาชนเขาตัดสินใจไปแล้วว่าเศรษฐามีจริยธรรมและพิธามีจริยธรรม เขาไม่ต้องการให้มีองค์คณะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือใครใดๆก็ตามที่ไหนมาบอกว่าคนที่เขาเลือกไม่มีจริยธรรมเพราะว่าเขาตัดสินใจไปแล้ว เขาชั่งน้ำหนักแล้ว คุณคิดว่าเวลา เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เรานั่งเฟ้นหาคนที่มีจริยธรรมเหรอ ไม่ใช่ ถ้าคุณเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นและควรจะเป็นอย่างนั้นคุณเข้าใจผิดแล้ว ในระบอบการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะระบอบประชาธิปไตยโดยทางอ้อมเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ย มันคือเลือก best available option ที่มีอยู่สำหรับคนซึ่งเสนอตัวขึ้นมา ประชาชนเขาไม่ได้มองหรอกว่าผู้แทนหรือแคนดิเดตนายกมีจริยธรรมสูงส่งไปกับเขา มันไม่ใช่ระบบคนดี เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดในข้อเสนอที่มีในการเลือกตั้ง แค่นั้น นั่นคือระบบเลือกตั้ง คนที่ไปใช้สิทธิ์เขาอาจจะมองด้วยซ้ำไปว่าคนที่เขาเลือกไปไม่ได้มีจริยธรรมสูงส่งอะไรไปกว่าเขา แล้วมันมีวาทกรรมหนึ่งซึ่งพูดกันมาผิดๆตลอดว่าจริยธรรมทางการเมืองสำหรับนักการเมืองต้องสูงไปกว่าจริยธรรมของประชาชนโดยทั่วไม่ใช่ โดยเฉลี่ยแล้วเผลอๆจริยธรรมของนักการเมืองไม่ได้สูงไปกว่าประชาชนโดยทั่วไป มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไปเผลอๆแต่ประเด็นก็คือว่าคนก็ตัดสินใจแล้วไงว่าคนที่เขาเลือกไปเนี่ย มีจริยธรรม เพียงพอ ethical เพียงพอที่จะอยู่ ในตำแหน่งอำนาจหน้าที่เทียบกับคนอื่นที่เสนอตัวขึ้นมาให้เลือก ถ้าเราอยู่ในระบอบที่ต้องการ จริยธรรม ที่สมบูรณ์แบบ perfect ideal perfect เลย และต้องเป็นระดับจริยธรรมซึ่งเป็นไปตามองค์คณะบุคคลหรือผู้พิพากษาหรือศาลฎีกาหรือศาลรัฐธรรมนูญหรือเทวดาที่ไหนก็ตามตัดสินเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ต้องมีการเลือกตั้ง ที่ประชาชนเขาถามอยู่สองคำถามในวันนี้ และขออภัยเขาไม่ได้สนใจเลยฮะใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งที่สำคัญในประเทศไทยในวันนี้ไม่ใช่ใครเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็จะแสดงความยินดีด้วย มันไม่ใช่ความผิดของเขาถ้าเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ข่าวใหญ่ของประเทศคือ ใครไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ชนะการเลือกตั้งไม่ได้เป็น ทั้งสองคน เพียงเพราะว่ามีอำนาจซึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรม มาบอกประชาชนว่าเฮ้ย อดเป็นว่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้สรุปได้อย่างชัดเจนปฏิเสธไม่ได้ ว่าประเทศนี้ไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย และไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบไทยๆด้วยซ้ำ ประชาธิปไตยแบบไทยๆดั้งเดิมในยุคสมัยตั้งแต่ 2475 เป็นต้นมา จนถึงประมาณ 10 ปีที่แล้วก็คือว่าเป็นครั้งเป็นคราวมีรัฐประหาร แล้วถึงเวลาทหารเนี่ย แมนพอที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชน โดยที่ไม่ทิ้งผลไม้พิษไว้ ในรูปฟอร์มขององค์กรอิสระหรือกระบวนการยุติธรรม ประชาธิปไตยแบบไทยๆคือรัฐประหารเป็นครั้งเป็นคราว แล้วถึงเวลาคืนอำนาจ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มี การสับเปลี่ยนไปมา ทหารขึ้นมาบ้างเสร็จแล้วสักพักก็จะมีนายกรัฐมนตรีพลเรือนมาจากการเลือกตั้ง นั่นไม่ใช่สิ่งที่มีความชอบธรรมตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยแบบสากลโลกแต่ว่านั่นคือแบบไทยๆแบบไทยๆเวอร์ชันใหม่ซึ่งร้ายกาจกว่าคือไม่ต้องมีรัฐประหารเลย pacify ทหารไปเรียบร้อยแล้ว แต่องค์คณะตุลาการ มีบทบาทในการปฏิบัติหน้าที่ที่จัดการกับนักการเมืองได้ยิ่งไปกว่าคณะรัฐประหาร มันคือผลไม้พิษที่เป็นกลไกถาวรในรัฐธรรมนูญและเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เป็นฉบับที่ชั่วร้ายที่สุดที่ประเทศนี้เคยเห็นมา ต้องยกเลิกต้องแก้ไข นะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสรุปภาพรวมผมเอาอย่างนี้ มันไม่สำคัญเลยว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรี มันสำคัญแค่ที่ว่าประชาชนต้องได้เลือก คนซึ่งจะได้เป็นในวันศุกร์นี้หรือหลังจากนั้น เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินพลเอกประวิตรคุณชัยเกษม ไม่มีใครทำอะไรผิด ปัญหาไม่ใช่ player ปัญหาไม่ใช่ผู้เล่น ปัญหา คือ the freaking game. The game is the problem. กติกานี้คือปัญหา กลไกแห่งความขัดแย้ง ที่ถูกใส่มาในรัฐธรรมนูญคือปัญหา ที่ทำให้ในวันนี้ เรามีองค์กรซึ่งควรที่จะมีโอกาสในการ อำนวยความยุติธรรม แก่ราษฎร กลายเป็นว่าเรามีกลไก ซึ่งมาอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ที่ไม่ได้ช่วยสร้างความผาสุกให้แผ่นดิน แต่ทำให้ประชาชนมีความรู้สึก ขุ่นเคือง ต่อสถาปัตยกรรมทางการเมืองทางการปกครอง ที่ราษฎรนั้นมีอยู่ ไม่มีอะไรดีขึ้นที่เกิดขึ้นเลย โดยการมีศาลรัฐธรรมนูญ โพสต์ล่าสุดของปิยบุตรแสงกนกกุลเคลียร์มาก และชัดเจนมาก ถ้าท่านผู้ชมมีเวลาแวะไปอ่าน กลไกแห่งความขัดแย้งอยู่ในรัฐธรรมนูญ และถ้าไม่ถอดออกความขัดแย้งนี้จะไปถึงจุดที่บานปลายกว่านี้ จำคำผมไว้เลย ทุกคนเราเตือนมาตั้งแต่สมัยที่คุณฉีกรัฐธรรมนูญ 40 และรัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ดีนักดีหนา ให้อำนาจหลายองค์กรหลายกลไก ซึ่งสามารถ abuse power ได้ แต่อย่างน้อยเขาเชื่อมโยงกลับไปที่ประชาชนในขั้นตอนในการสรรหา แต่หลังจาก 40 เป็นต้นมาการมีรัฐธรรมนูญ 50 และ 60 เนี่ยเป็นการ capture อำนาจ โดยการ capture องค์กรอิสระต่างๆ มาอยู่ในฝั่งเผด็จการทั้งสิ้น